สวัสดีครับ ผมสัน DIY of Things นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เจ้าไขควงไฟฟ้านะครับ Vessel 220 USB P1 นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ กับ Vessel 220 USB นะครับ ตัวนี้ที่อยู่ในมือเนี่ย ด้วยขนาดที่เหมาะมือนะครับ เป็นไขควงไฟฟ้านะครับ ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานสะดวก หยิบจับเนี่ย จะใช้เป็นไฟฟ้าหรือว่าจะบิดด้วยแรงบิดของเราเองเนี่ยนะครับ ก็ใช้งานสะดวกนะครับ ถอดเปลี่ยนหัวได้นะครับเนี่ยอย่างหัวตรงเนี้ย นะครับ ก็เป็นตัวที่ลุยงานมา ทุกงานเลยนะครับ ตั้งแต่ได้มาต้องบอกว่าใช้เป็นงานหลักเลยนะครับ แล้วก็เจ้า Vessel นะครับ ได้มีการออกรุ่นใหม่มา เป็น 220 USB P1 นะครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องแล้วก็ รีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเคสำหรับเจ้า Vessel 220 USB P1 นะครับ คีย์ของเขานะครับ ก็คือเขาสามารถเปลี่ยน ความเร็วและแรงบิดได้ 3 ระดับนะครับ นี่เลยคือคีย์หลักของตัวของเขาในรุ่นนี้นะครับ ที่เป็น P1 ก็คือ 220 USB Plus นะครับ ผมเรียกสั้นไปหน่อย P1 นะครับ เป็น 220 USB Plus นะครับ สามารถเปลี่ยนแรงบิดได้ 3 ระดับนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเดิมนะครับ รุ่นเดิมตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าจะได้อยู่ที่ 280 รอบนะครับ 280 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็แรงบิดถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณ 2 นิวตันเมตร ตัวนี้นะครับ แรงบิดไฟฟ้า แต่ว่าแรงบิดที่เราบิดด้วยมือเนี่ยอยู่ที่ 10 นิวตันเมตรนะครับ แล้วถ้ามันเกินปุ๊บมันจะขึ้นไฟกระพริบ โอเคนะครับ แต่เจ้าตัวนี้นะครับ เราสามารถเลือกแรงบิดได้นะครับ อย่างที่หน้ากล่องเนี่ย แรงบิดแล้วก็ความเร็วนะครับ สมมุติว่า ตัวแรกนะครับ 280 รอบ ที่ 1.2 นิวตันเมตร แล้วก็ความเร็วที่ 340 ที่ 1.6 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็ความเร็วที่ 400 รอบต่อนาทีที่ 2 นิวตันเมตร เห็นไหมครับ ต่างกัน อันนี้ 280 รอบที่ 2 นิวตันเมตร อันนี้ 400 นะครับ นั่นหมายความว่าเราสามารถใช้ความเร็วสูงในการ ถอนสกรู นะครับ หรือจะขันก็ได้นะครับ เลือกได้ตามความเหมาะสมนะครับ ก็ตรงนี้เป็น ตัวที่ผมรู้สึกว่า น่าจะได้ใช้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อมาอย่างไม่ลังเลนะครับ สั่ง จากเพจ Toonaholic นะครับ ซึ่งน้องเขารับหิ้วของเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมก็เป็นแฟนเพจเขานะครับ ก็เลยไปถามว่าเฮ้ยมีตัวนี้หรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ หิ้วเข้ามาให้หน่อยจองหนึ่งเลยนะครับ ก็ได้มาในมือนะครับ โอเค นะครับ อันนี้คือฟีเจอร์หลักในการปรับเปลี่ยนแรงบิดนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ การ ปรับปรุงอื่นๆอย่าง USB นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Type C และตัวเดิมจะเป็น Micro USB นะครับ แล้วก็มี สามารถร้อยสายโยงได้นะครับ รุ่นเก่าร้อยไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ กล่องก็จะมาแบบเดิมนะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านหลังมีไขควง น่าจะ 2P ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด 4 แฉกนะครับ 4 แฉกน่าจะเป็น 2P แถมมาให้ 1 ตัวนะครับ ใช่เบอร์ 2 นะครับ นี่ นะครับ แล้วก็มีบอกฟีเจอร์อะไรต่างๆของตัว ไขควงนะครับ กล่องก็มาลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็สวยงามนะครับ เวลา แกะนะครับ ก็ดึง นะครับ ดึงออกมา ดึงยากนิดนึง นะครับ ดึงออกมา ผมดึงนะครับ ขาดทุกทีเลยตรงนี้นะครับ แต่ช่างมันไม่เป็นไรของผมเอง นะครับ โอเค แกะออกมา มีเท่านี้ มาดูนะครับ ก็ ออกมาเป็นแพ็กเกจหน้าตาแบบนี้นะครับ แกะกล่องออกมานะครับ ก็จะเจอกับเจ้า Vessel 220 USB Plus นะครับ มีสายชาร์จ Type C ให้ 1 เส้น คู่มือ นะครับ คู่มือแล้วก็ อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ อันนี้แผ่นรองแล้วก็มี ไขควง ดอกไขควงให้ 1 อัน นะครับ เท่านี้ มีอยู่เท่านี้นะครับ โอเค ทีนี้ก็ เดี๋ยวมาดูงานของเจ้าตัวไขควงตัวนี้กันดีกว่านะครับ Rechargeable Ball Grip นะครับ Ball Grip ก็คือเป็นด้ามแบบบอลนะครับ 280 340 400 รอบต่อนาทีนะครับ 3.6 โวลต์ DC แบต 0.8 แอมป์นะครับ นี่ Made in Japan นะครับ Made in Japan ใครถามว่าไขควงตัวนี้ผลิตที่ไหนนะครับ Made in Japan นะครับ Vessel งานก็จะ พลาสติกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะ ด้านๆนะครับ แล้วก็ดูไม่ค่อยเงานะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นก่อน ตัวพลาสติกตรงนี้จะเงากว่านะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยเงา เห็นไหมครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมีคอตรงนี้นะครับ เพิ่มมานะครับ ถ้ารุ่นเก่าจะไม่มีนะครับ โอเคนะครับ ปลายนะครับ ปลายตรงนี้แอบขัดใจนิดนึงนะ ผมชอบสีแดงมากกว่าเสียดาย รุ่นนี้เป็นสีดำ นะครับทำมาเป็นสีดำ แต่ว่าในส่วนของระบบล็อกก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นลูกปืนนะครับ ดันขึ้น ปล่อยนะครับ ไม่มีหลุดนะครับ ไม่มีหลุด โอเคแล้วก็ พอร์ตชาร์จนะครับเห็นไหมครับหายไปพอร์ตชาร์จถูกย้ายมาที่ตูดตรงนี้นะครับแกะออกแบบนี้นะครับชาร์จ Type C แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของตัวร้อยสายโยงนะครับกันตกนะครับเพราะว่า ต้องเรียนตามตรงว่ารุ่นนี้ผมทำตก หลายรอบนะยังทนอยู่นะครับยังทนอยู่ใช้งานได้ปกติหลายรอบ นะครับแล้วก็รายละเอียดของงานจะสังเกตว่า เหมือนจะยาวขึ้นนะครับยาวขึ้นนิดนึง นะครับยาวขึ้นนิดนึงแล้วก็ ตรงตัวเลื่อนนะครับเขาทำ ตรงที่เป็นเนี่ยนะครับหนาขึ้นนะครับสูงขึ้นมาแล้วก็ ตรงที่เป็นลูกศรเนี่ยก็มีการใส่เหมือนยางนะครับเทยางมา ในลูกศรขึ้นลงเนี่ยเทยางมาทำให้ รู้สึกติดมือมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ มือขวาตัวใหม่มือซ้ายตัวเก่านะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า จับแล้วผมรู้สึกว่ามันแตกต่างเลยครับในการใช้งานครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่า เสียงนะครับเสียงของตัว Vessel ตัว เก่าจะเรียบ ค่อนข้างเรียบกว่านะครับ กับเสียงของ Vessel ตัวใหม่นะครับลองหมุนดู กับตัวนี้นะครับ อันนี้ที่ speed 400 นะครับเดี๋ยวผมปรับ speed ก่อนวิธีการปรับ speed นะครับจะเห็นตรงหลอดไฟตรงนี้ กดค้างไว้ มันจะกระพริบ ถ้ากระพริบเร็วๆแบบนี้เป็น speed ที่280รอบต่อนาทีแรงบิดที่ 1.2 นิวตันเมตรนะครับ เห็นไหมครับเสียง อันนี้มันจะ เพราะกว่าเอาตรงๆว่าเพราะกว่าแล้วกันในความรู้สึกนะ แต่เสียงข้างเนี้ยมันจะแบบ แน่นๆกว่า เห็นนะครับอันนี้ที่ความเร็วรอบเท่ากัน นะครับความเร็วรอบเท่ากันทีนี้ถ้าจะเปลี่ยนความเร็วรอบขึ้นไปอีกนะครับกดทำยังไง ปุ่มเดิมที่เป็นหลอดไฟเนี่ยกดลงไปค้างไว้นะครับ มันจะกระพริบเร็วเห็นไหม อันเนี้ยจะอยู่ที่340 รอบต่อนาทีที่ 1.6 นิวตันเมตรนะครับ นะเร็วขึ้นเลย นะครับ นี้ก็วางได้นะครับจะได้ยินเสียงว่ามัน ฟืบเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายถ้าต้องการปรับไปที่ 400 นะครับ400 รอบต่อนาทีที่ 2 นิวตันเมตรกดค้างนะครับไฟมันจะติดค้าง นี่ครับติดค้างอันเนี้ยคือที่ 400 รอบต่อนาที 2 นิวตันเมตร นะครับ เสียงดังเลยนะครับ เสียงดังเลย ก็เลือกใช้ได้ รู้สึกว่ามัน สะดวกนะครับ สะดวกบอกเลยว่าสะดวก เพราะฉะนั้น อย่าง ที่เคยใช้ตัวนี้เนี่ย 280 รอบต่อนาทีเนี่ย บางทีแล้วจะรื้อ น็อต ยังรู้สึกว่า ใช้เวลาสักพักเลยนะครับ ในการถอนน็อตแต่ละตัวเนี่ย แต่ถ้าเป็นตัวนี้เร็วกว่าเกือบเท่าตัวนะครับ อันนี้ก็เร็วขึ้นเยอะนะครับ หรืออย่างจะขันลงไปในพลาสติก หรืออะไรที่แบบไม่อยากใช้แรงบิดเยอะ นะครับ ก็เลือกเป็นที่ 1.2 นิวตันเมตร ก็น่าจะ ช่วยให้งานสะดวกขึ้นนะครับ save กับตัว ชิ้นงานมากขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ที่แตกต่างนะครับกับตัวรุ่นเก่านะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวรุ่นใหม่เนี่ย แรงบิด manual นะครับ ก็คือแรงบิด manual เนี่ย รุ่นเก่าอยู่ที่ 10 นิวตันเมตรนะครับ มันก็จะขึ้นไฟกระพริบ ติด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 บอกเราว่าแรงบิดเกินละ นะครับ รุ่นใหม่เป็นที่ 12 นิวตันเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะสามารถบิดได้แรงมากขึ้นนะครับ ได้แรงมากขึ้น ตัวนี้นะครับ แล้วก็ น้ำหนักนะครับ จะหนักขึ้นนิดนึงนะครับ ตัวเก่าหนัก 160 ตัวนี้หนัก 170 กรัมนะครับ แต่ถามว่าจับถือเนี่ย แยกไม่ออก นะครับ น้ำหนักนี่แยกไม่ออกเลยนะครับ โอเค ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับการรีวิวแกะกล่องแล้วก็ การทดลองใช้นะครับว่า Vessel 220 USB Plus เนี่ยน่าจะเหมาะสมกับเอาไปใช้งานหรือเปล่านะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ ก็ตัวนี้เพิ่งออกปี 2022 ประมาณเดือนเมษาเลยนะครับ อันนี้ก็ได้มาเดือนกรกฎา นะครับ ออกที่ญี่ปุ่นเมษาได้มาถึงมือเดือนกรกฎานะครับ ก็โอเคลองหากันดูนะครับ น่าจะมีเริ่มมีหลาย ๆ เจ้าเข้ามาจำหน่าย แล้วก็ ถ้าหาไม่ได้ก็ลองไปดูที่เพจ Facebook Tunaholic นะครับ อันนี้ผมไป สั่งจองมาจากเพจนั้น โอเค ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ชาว DIY of Things นะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละ ลาไปก่อน สวัสดีครับ